สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ YNJ Files แฟ้มคดีลับที่จะพาคุณไปเปิดโปงปริศนาที่ใหญ่ที่สุดของโลก มีอาณาเขตแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ ที่ดูดกลืนทุกสิ่งทุกอย่างที่กล้าเดินทางผ่านมันไป มันคือผืนน้ำที่กว้างใหญ่ไพศาล ที่ซึ่งเรือบรรทุกสินค้าขนาดมหึมาหายไปอย่างไร้ร่องรอย ที่ซึ่งเครื่องบินรบที่ทันสมัยที่สุดหายไปในอากาศบางๆ มันคือดินแดนที่กฎของฟิสิกส์และกฎของธรรมชาติ ดูเหมือนจะใช้ไม่ได้ผล มันคือ Bermuda Triangle สามเหลี่ยมเบอร์มิวดา วันนี้ YNJ Files จะเปิดแฟ้มที่ 3 ของเรา เพื่อสำรวจจุดที่อันตรายและลึกลับที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เราจะเจาะลึกเข้าไปในประวัติศาสตร์การหายสาบสูญที่โด่งดังที่สุด เราจะวิเคราะห์ทฤษฎีทางวิทยาศาสตร์ ที่พยายามอธิบายปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ และเราจะนำเสนอคำกล่าวอ้างของพยานที่รอดชีวิตออกมาได้อย่างปาฏิหาริย์ คุณพร้อมที่จะสำรวจความมืดมิดของจุดหายนะ ที่ยังคงกินเรือและเครื่องบินอยู่ทุกวันแล้วหรือยัง นี่คือสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาแฟ้มหายนะกลางทะเล คลิปนี้จะนำเสนอข้อเท็จจริงทั้งหมดที่คุณจำเป็นต้องรู้ และอาจทำให้คุณต้องคิดใหม่เกี่ยวกับการเดินทางข้ามมหาสมุทร ถ้าคุณพร้อมแล้ว เรามาเริ่มการสอบสวนกันเลยครับ
ขอบเขตของหายนะ นิยามของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา The Scope ก่อนอื่น YNJ Files ต้องกำหนดขอบเขตของสามเหลี่ยมเบอร์มิวดาให้ชัดเจน ขอบเขตทางภูมิศาสตร์ สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาไม่ได้เป็นพรมแดนที่เป็นทางการหรือถูกกำหนดโดยรัฐบาลใด ๆ แต่เป็นชื่อที่ถูกสร้างขึ้นในวัฒนธรรมสมัยนิยม เพื่อกำหนดพื้นที่ที่มีการหายสาบสูญผิดปกติ จุด 3 จุด สามเหลี่ยมนี้โดยทั่วไปถูกกำหนดโดยการลากเส้นเชื่อมต่อระหว่าง 3 จุดสำคัญในมหาสมุทรแอตแลนติก เบอร์มิวดา เกาะทางตอนเหนือของพื้นที่ เปอร์โตริโก เกาะทางใต้สุด ไมอามี ฟลอริดา จุดที่อยู่ทางตะวันตกสุดในแผ่นดินใหญ่สหรัฐอเมริกา ขนาด พื้นที่นี้ครอบคลุมตั้งแต่ 500,000 ถึง 1.5 ล้านตารางไมล์ หรือ 1.3 ถึง 3.9 ล้านตารางกิโลเมตร ซึ่งเป็นพื้นที่ขนาดมหึมา และเป็นหนึ่งในเส้นทางการเดินเรือและการบินที่คึกคักที่สุดในโลก สถิติการหายสาบสูญที่น่าตกใจ YNJ Files พบว่าตลอดศตวรรษที่ 20 มีการบันทึกเหตุการณ์การหายสาบสูญในพื้นที่นี้อย่างผิดปกติ เรือบรรทุกสินค้า มีเรือบรรทุกสินค้าขนาดใหญ่กว่า 50 ลำ หายไปอย่างไร้ร่องรอย เครื่องบิน มีเครื่องบินโดยสาร และเครื่องบินทหารกว่า 20 ลำ หายไปโดยไม่มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ หรือเมเดย์หรือไม่พบเศษซาก ลักษณะการหายไป ส่วนใหญ่เป็นการหายไปอย่างสมบูรณ์ ไม่พบศพ ไม่พบเสื้อชูชีพ และไม่พบน้ำมันรั่วไหล ทำให้ยากต่อการค้นหาสาเหตุ จุดกำเนิดของชื่อสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา คริสโตเฟอร์ โคลัมบัส 1492 โคลัมบัสเป็นคนแรกที่บันทึกเหตุการณ์ประหลาดในบริเวณนี้ โดยเขาระบุในสมุดบันทึกว่า เข็มทิศของเรือเริ่มหมุนอย่างบ้าคลั่ง และเขาเห็นเปลวไฟลึกลับปรากฏตัวบนท้องฟ้า วินเซนต์ แกดดิส ชื่อ Bermuda Triangle ถูกใช้เป็นครั้งแรกในบทความของเขาในนิตยสารอากอส ปี 1964 ซึ่งเป็นบทความที่เริ่มรวบรวมเหตุการณ์หายสาบสูญเข้าด้วยกัน ชาลส์ เบอร์ลิตส์ หนังสือขายดีของเขาในปี 1974 ชื่อ Bermuda Triangle เป็นสิ่งที่ทำให้ตำนานนี้โด่งดังไปทั่วโลก โดยเขาเน้นย้ำถึงความเป็นไปได้ของปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติ YNJ Files ต้องย้ำว่า พื้นที่นี้ไม่ได้มีสถิติการหายสาบสูญที่สูงกว่าพื้นที่เดินเรืออื่น ๆ ในโลกอย่างเป็นทางการ แต่ลักษณะการหายไปนั้นผิดปกติยิ่งนัก นั่นคือการหายไปอย่างไร้ร่องรอยและรวดเร็ว
แฟ้มคดีลับ 5 เที่ยวบินที่หายไป Flight 19 and Key Disappearances ในบรรดาคดีการหายสาบสูญทั้งหมด ไม่มีคดีใดโด่งดังและเป็นปริศนาเท่ากับคดีของ Flight 19 1. คดีปริศนา Flight 19 5 ธันวาคม 1945 เหตุการณ์ เครื่องบินทิ้งระเบิด TBM Avenger 5 ลำ ของกองทัพเรือสหรัฐ บินออกจากฐานทัพ Fort Lauderdale ฟลอริดา เพื่อทำการฝึกบินประจำวัน ลูกครัว ประกอบด้วย นักบินที่มีประสบการณ์ 14 คน นำโดย Lieutenant Charles Taylor ร้อยโท Charles Taylor คำพูดสุดท้าย การสื่อสารทางวิทยุที่ถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานสำคัญที่สุด เทเลอร์แจ้งว่า เรากำลังหลงทางอย่างสิ้นเชิง แม้กระทั่งมหาสมุทรก็ดูไม่ปกติ เราไม่รู้ว่าเราอยู่ที่ไหน มันเหมือนว่าเรากำลังบิน เข้าไปในน้ำสีขาว เข็มทิศทั้งสองตัวของเขาหยุดทำงาน การหายไป การสื่อสารถูกตัดขาดอย่างสมบูรณ์ หลังจากเวลาประมาณ 19นาฬิกา4นาที ไม่พบเศษซาก กองทัพเรือสหรัฐใช้เวลาหลายวันในการค้นหา แต่ไม่พบหลักฐานใด ๆ ของเครื่องบินทั้ง 5 ลำ 2. การหายไปของเครื่องบินกู้ภัย PBM Mariner ในคืนเดียวกัน กองทัพเรือได้ส่งเครื่องบินกู้ภัย PBM Mariner มีลูกครัว 13 นาย ไปค้นหา Flight 19 เหตุการณ์ หลังจากเครื่องบินกู้ภัย PBM Mariner ขึ้นบินได้เพียง 27 นาที ก็เกิด การระเบิดครั้งใหญ่ที่สามารถเห็นได้จากเรือบรรทุกสินค้าที่อยู่ใกล้เคียง คำอธิบายทางการ กองทัพสันนิษฐานว่าการระเบิดเกิดจากไอระเหยของน้ำมันเชื้อเพลิงในตัวเครื่องยนต์ที่ติดไฟ ปริศนา แต่ผู้เชื่อในทฤษฎีสมคบคิด มองว่าการระเบิดของเครื่องบินกู้ภัยที่ส่งไปในภารกิจตามหาเครื่องบินที่หายไปในพื้นที่เดียวกันนั้น ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ 3. คดีการหายไปที่โด่งดังอื่น ๆ USS Cyclops มีนาคมปี 1918 เหตุการณ์ เรือบรรทุกถ่านหินขนาดใหญ่ของกองทัพเรือสหรัฐ พร้อมลูกครัว 306 นาย หายไป โดยไม่มีการส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ ปริศนา เป็นการสูญเสียครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์กองทัพเรือสหรัฐ ที่ไม่เกี่ยวข้องกับการสู้รบ Star Tiger และ Star Ariel ปี 1948 ถึง 1949 เหตุการณ์ เครื่องบินโดยสารขนาดใหญ่ของ British South American Airways หายไปในบริเวณเดียวกันในเวลาห่างกันเพียงปีเดียว ลักษณะ การหายไปอย่างกระทันหันขณะบินในสภาพอากาศที่ดี โดยไม่มีสัญญาณเตือนใด ๆ จากนักบิน Mary Celeste ปี 1872 เหตุการณ์ เรือสินค้าถูกพบลอยลำอยู่กลางทะเล โดยไม่มีใครอยู่บนเรือ ลูกครัวทั้งหมดหายไปอย่างไร้ร่องรอย แต่เรืออยู่ในสภาพสมบูรณ์ สินค้ายังอยู่ครบถ้วน YNJ Files ต้องตั้งคำถาม อะไรคือกลไกที่สามารถทำให้เครื่องบินทั้งฝูง และเรือขนาดใหญ่ หายไปอย่างรวดเร็ว และสะอาดหมดจด ราวกับถูกลบออกจากโลกใบนี้
ทฤษฎีเหนือธรรมชาติ การแทรกแซงจากต่างมิติ Paranormal Theory ทฤษฎีที่น่าตื่นเต้นที่สุด และตรงกับแนวคิดของ YNJ Files คือทฤษฎีที่ว่าการหายสาบสูญเหล่านี้เกิดจากปรากฏการณ์ที่เหนือความเข้าใจของมนุษย์ 1. ประตูมิติและมิติเวลา Dimensional and Time Warp แนวคิด สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคือประตูมิติ หรือประตูเวลา หลักฐานที่อ้าง การหายตัวอย่างกระทันหัน การที่เครื่องบินและเรือหายไปอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีการแจ้งเหตุ อาจเป็นเพราะถูกดูดเข้าไปในมิติเวลาอื่นทันที เมฆรูปทรงแปลกประหลาด มีรายงานการพบเห็นเมฆรูปทรงหกเหลี่ยม หรือเมฆสีขาวขนาดใหญ่ในพื้นที่ ซึ่งอาจเป็นสัญญาณของการเปิดประตูมิติ การเปลี่ยนทิศทางของเข็มทิศ การที่เข็มทิศหมุนบ้าคลั่ง เป็นสัญญาณที่บ่งบอกถึงการรบกวนของสนามแม่เหล็กที่ผิดปกติ ซึ่งอาจเกี่ยวข้องกับการบิดเบือนของมิติเวลา YNJ Files วิเคราะห์ว่า แม้จะไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจน แต่ทฤษฎีนี้สามารถอธิบาย การหายไปอย่างไร้ร่องรอย และการรบกวนของอุปกรณ์นำทางได้อย่างสมบูรณ์ 2. ฐานทัพมนุษย์ต่างดาวใต้น้ำ Underwater Alien Base แนวคิด มีฐานทัพขนาดใหญ่ของสิ่งมีชีวิตนอกโลกซ่อนตัวอยู่ที่ก้นมหาสมุทรในบริเวณสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา หลักฐานที่อ้าง USOS หรือวัตถุลึกลับใต้น้ำ คล้ายกับ UFO แต่เคลื่อนที่ใต้น้ำที่เข้าสู่มหาสมุทรหรือพุ่งออกมาจากน้ำอย่างรวดเร็ว การโจมตี มนุษย์ต่างดาวอาจจะเก็บกู้เรือและเครื่องบินที่ล้ำเข้ามาในพื้นที่ของพวกเขา เพื่อการศึกษา หรือเพื่อป้องกันเทคโนโลยีของมนุษย์ โครงสร้างใต้น้ำ การอ้างถึงการพบโครงสร้างพีระมิดขนาดใหญ่ใต้น้ำใกล้คิวบาและเบอร์มิวดา ซึ่งอาจเป็นส่วนหนึ่งของฐานทัพเอเลี่ยน YNJ Files พบว่าทฤษฎีนี้สอดคล้องกับคดีโรสเวลล์และการพบเห็น UFO ในช่วงสงครามเย็น โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริเวณทะเลแคริบเบียน ซึ่งเป็นพื้นที่ปฏิบัติการทางทหารที่สำคัญ 3. อารยธรรมแอตแลนติสที่สาบสูญ แนวคิด พลังงานที่ถูกปล่อยออกมาจากแอตแลนติส เมืองในตำนานที่จมอยู่ใต้น้ำ อาจเป็นสาเหตุของหายนะ หลักฐานที่อ้าง คริสตัลพลังงาน ทฤษฎีเชื่อว่าชาวแอตแลนติสใช้คริสตัลขนาดใหญ่เป็นแหล่งพลังงานหลัก เมื่อเมืองจมลง คริสตัลเหล่านี้ยังคงทำงานและปล่อยพลังงานมหาศาลออกมาเป็นช่วงๆ ซึ่งรบกวนอุปกรณ์นำทาง และทำให้เกิดหายนะ การพบโครงสร้างใต้ทะเล การพบถนนใต้ทะเล หรือโครงสร้างหินขนาดใหญ่ใกล้บิมินี ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ ใกล้ไมอามี ถูกเชื่อว่าเป็นส่วนหนึ่งของแอตแลนติส YNJ Files ต้องตั้งคำถาม พลังงานลึกลับที่ทำให้ทั้งเครื่องบินและเรือหายไปพร้อมกันนั้น เป็นผลมาจากวิทยาศาสตร์ล้ำยุคในอดีต หรือเป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่มาจากนอกโลก
คำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ ก๊าซมีเทนและภูมิประเทศ Scientific Explanations
เพื่อความเป็นกลาง YNJ Files ต้องนำเสนอคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์ที่พยายามหักล้างแนวคิดเหนือธรรมชาติทั้งหมด ซึ่งคำอธิบายเหล่านี้เน้นไปที่พลังของธรรมชาติที่อยู่ภายใต้พื้นที่นี้ 1. การปะทุของก๊าซมีเทน Methane Gas Eruption แนวคิด พื้นผิวของมหาสมุทรเบอร์มิวดา มีแหล่งกักเก็บก๊าซมีเทนขนาดใหญ่อยู่ใต้พื้นทะเล กลไกการเกิดหายนะ เรือ เมื่อก๊าซมีเทนปะทุขึ้นมาสู่ผิวน้ำ จะเปลี่ยนความหนาแน่นของน้ำในบริเวณนั้นอย่างรวดเร็ว เมื่อความหนาแน่นลดลง เรือขนาดใหญ่จะสูญเสียการลอยตัวทันที และจมลงสู่ก้นทะเลอย่างรวดเร็ว โดยไม่มีเวลาส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ เครื่องบิน เมื่อก๊าซมีเทนพุ่งสู่ชั้นบรรยากาศ อาจทำให้เครื่องยนต์ไอพ่นดับทันที หรือเกิดการลุกไหม้ขนาดใหญ่ ซึ่งอาจอธิบายการระเบิดของเครื่องบินกู้ภัย PBM Mariner ได้ หลักฐานสนับสนุน มีการค้นพบแหล่งก๊าซมีเทนขนาดใหญ่ในพื้นที่อื่น ๆ ของโลก และการทดลองในห้องปฏิบัติการ ยืนยันว่าการปะทุของก๊าซสามารถทำให้เรือจมได้จริง 2. การรบกวนของสนามแม่เหล็ก Magnetic Anomaly แนวคิด สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาเป็นหนึ่งในไม่กี่แห่งบนโลก ที่เข็มทิศจริง True North และเข็มทิศแม่เหล็ก Magnetic North ชี้ไปในทิศทางเดียวกัน หรือมีความแตกต่างน้อยมาก ความสับสนของนักบิน นักบินที่พึ่งพาการอ่านค่าจากเข็มทิศแม่เหล็ก แต่ไม่ได้คำนวณการเปลี่ยนแปลง variation อาจเกิดความสับสนอย่างรุนแรง เมื่อเข็มทิศหมุนอย่างบ้าคลั่ง ซึ่งนำไปสู่การบินผิดเส้นทางและน้ำมันหมด คำให้การของร้อยตรีชาลส์เทเลอร์ แห่ง Flight 19 ที่บอกว่าเข็มทิศทั้งสองตัวไม่ทำงาน อาจหมายถึงว่าเข็มทิศกำลังให้ค่าที่แตกต่างจากปกติมาก จนเขาไม่เชื่อถือ 3. กระแสน้ำ Gulf Stream และภูมิประเทศ Gulf Stream and Topography กระแสน้ำ Gulf Stream เป็นกระแสน้ำอุ่นที่เคลื่อนที่เร็วมาก ความเร็ว 2.5 ถึง 4 นอต ไหลผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา ผลกระทบ หากเครื่องบินหรือเรือจมลงไป กระแสน้ำอันเชี่ยวกรากนี้จะพัดพาเศษซากออกไปอย่างรวดเร็ว ทำให้ภารกิจค้นหาทำได้ยากหรือแทบเป็นไปไม่ได้เลย ภูมิประเทศใต้น้ำ ในบริเวณนี้มีร่องลึกใต้น้ำ trenches ที่ลึกที่สุดแห่งหนึ่งของโลก คือ Puerto Rico Trench หากเรือจมลงไปในร่องลึกนี้ การกู้คืนจะทำได้ยากยิ่ง และเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงไม่พบเศษซาก YNJ Files สรุปว่าคำอธิบายทางวิทยาศาสตร์นั้นมีความสมเหตุสมผล และสามารถอธิบายสาเหตุการหายไปได้ แต่ก็ยังไม่สามารถอธิบายการหายไปอย่างฉับพลัน โดยไม่มีสัญญาณเตือนเลยได้ทั้งหมด
บทสรุป คำเตือนจากคนรอดตาย The Final Warning สามเหลี่ยมเบอร์มิวดาคือพื้นที่ที่ความจริงทางวิทยาศาสตร์ มาปะทะกับตำนานที่ถูกเล่าขาน YNJ Files ได้เปิดแฟ้มให้คุณเห็นทุกแง่มุมแล้ว ในฝั่งของวิทยาศาสตร์ การรวมกันของก๊าซมีเทน กระแสน้ำกัลฟ์สตรีม และความผิดพลาดของมนุษย์ คือคำอธิบายที่สมเหตุสมผลที่สุด ในฝั่งของความลึกลับ หลักฐานจากการหายไปของ Flight 19 และ USS Cyclops ยังคงชี้ไปที่การแทรกแซงจากมิติอื่น พลังงานคริสตัลที่สาบสูญ หรือฐานทัพของสิ่งมีชีวิตนอกโลก บรูซ เกอร์นอน คือหนึ่งในพยานที่รอดชีวิตจากการบินผ่านสามเหลี่ยมเบอร์มิวดา เขาบรรยายถึงการเจออุโมงค์เมฆหมุนวนที่ดูดเครื่องบินของเขาเข้าไป และเมื่อเขาออกมา เขาก็เดินทางไปได้ไกลกว่าที่คาดไว้มาก โดยใช้เวลาที่สั้นผิดปกติ คำให้การของเกอร์นน มันคือ time warp การบิดเบือนเวลา ผมรอดชีวิตจากปรากฏการณ์ที่เปลี่ยนกฎของฟิสิกส์ไปชั่วขณะ YNJ Files ขอทิ้งคำถามเหล่านี้ให้คุณพิจารณา ถ้าเป็นแค่ความผิดพลาดของมนุษย์ ทำไมถึงไม่มีสัญญาณเมเดย์จากเรือและเครื่องบินขนาดใหญ่เหล่านี้ ถ้าเป็นแค่ก๊าซมีเทน ทำไมจึงมีรายงานของแสงลึกลับ และเปลวไฟแปลกๆ ในท้องฟ้าในพื้นที่นี้มาตั้งแต่สมัยโคลัมบัส และคุณกล้าพอที่จะเดินทางผ่านจุดสามเหลี่ยมแห่งหายนะนี้หรือไม่ YNJ Files ขอทิ้งคำถามเหล่านี้ไว้ให้คุณตัดสินใจ เราไม่ได้ตัดสินว่า ความจริงคืออะไร เราเพียงแต่นำเสนอข้อมูลทั้งหมดที่ถูกซ่อนไว้ให้คุณเห็น จงเลือกคำตอบของคุณเอง
นี่คือจุดจบของแฟ้มคดีที่ 3 และเป็นจุดจบของการเปิดตัวช่อง YNJ Files ถ้าเนื้อหาตอนนี้ได้เปิดมุมมองใหม่ๆให้กับคุณ และคุณพร้อมที่จะสำรวจความจริงที่ถูกซ่อนไว้ต่อไป อย่าลืมกดติดตามช่อง YNJ Files เพื่อไม่ให้พลาดการเปิดแฟ้มคดีลับลำดับที่ 4 ตามแผนงานของเรา ในคลิปหน้า YNJ Files จะเปิดแฟ้มต่อไป พีระมิดกีซ่า ความลึกลับของสถาปัตยกรรมที่เหนือกว่าเทคโนโลยีในยุคโบราณ อย่าพลาดการสอบสวนครั้งต่อไปของเรา วันนี้ YNJ Files ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ